And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับผมเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับการเปิดฟรีรัวๆนะครับผมครั้งที่แล้วแพ็คที่แล้วแพ็คซาร่านะครับก็เปิดฟรีรัวๆกันไปไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับผม เสียดายมากย้อนไปแพ็คเดมเบเล่ก็ได้ดูเอไปสองตัวนะครับมาแพ็คนี้นะครับผมคาวิชาครับคาวาลัสเกเลียนะครับ Big Time นะครับพร้อมกับ Show Time อีกสองตัวเดี๋ยวลองวัดดวงกันดูนะครับผมว่าจะได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับผมหวังว่าจะได้นะครับผมเนาะนะครับเอาวันนี้ก่อนนะครับผมไปเลยครับไอดีแรกครับขอเลยแตกเลยปาล่ามา ไอดีแรกแตกก็เคยมีนะเว้ยเปิดแบบนี้ไอดีแรกแตกมานะเว้ย เฮ้ยรูปโปรไฟล์กับหน้าเหมือนกันเหลือเกินนะฮะไปต่อ lucky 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 มาให้หน่อยนะครับผมที่บอกว่า lucky เพราะว่าไอดีนี้เนี่ยคือไอดี lucky นะครับผมเขามักจะดวงดีเสมอสำหรับการเปิดใช้ทองนะเปิดใช้ทองแบบเก้าร้อยจุ่มเดียวอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมแต่ว่าเปิดฟรีนี้ก็หายไปนานเหมือนกันนะไอดีนี้นะเปิดฟรีไม่ได้มานานแล้วนะครับผมขอหน่อยสักหน่อยนะครับผมฮาคิมี่ก็ได้จ้า เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าเหมือนกับแพ็คที่แล้วนะเว้ยขอสักตัวหนึ่งก็ดีใจแล้ว แจกได้แจกดีถ้ามันเปิดฟรีแล้วมันเปิดไม่ได้มันก็ไร้ค่านะครับมันต้องเปิดฟรีแล้วมันต้องเปิดได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย ลาฮีม เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยอย่างเงียบนะเว้ยอย่างเงียบนะเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยต้องกดเข้าไปดูก่อนเดเออคาวิชาครับผมบิสเคอร์เลอร์บิสเคอร์เลอร์ double touch sole control มา skill สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ไป ขอหน่อยของฟรีมันดีต่อใจนะครับผม อะไรวะ เงียบเป็นเต่าเป่าสากเลยอะ จอห์นกูริดี้ใช่ไหม เอาหน่อยนะครับผม เอาหน่อยนะครับผม อย่างเงียบนะครับรอบนี้แหละต้องได้ไม่ Show Time ก็ Big Time ไม่ Big Time ก็ไฮไลท์นะครับผมขอสักหนึ่งตัวนะอย่าได้เงียบอย่าได้งันนะครับผมใช่ปะ กดค้างไว้ก่อนครับสามคืนครับหนึ่งคืนสองคืนสามคืนเปิด <laughs> เปิดเพียงเออสีหลอกลวง ชินแล้วไม่ได้กินฉันหรอกสีเนี่ยอือหือ เฮ้ยอะไรวะ ไฮไลท์หน่อยก็ไม่ได้ เล็งครับเล็งให้ดี เล็งให้ดีนะฮะ เล็งตัวนี้แล้วกันนะครับผมนี่โอลิเซ่ ไมเคิลโอลิเซ่ เล็งเอ็ดคอสซิ่งแล้วกันโอ้ เอ้ย ดูดิ เปิดทีไรได้การ์ด standard แบบตัวซ้ำตัวซ้ำตลอดเลยอ่ะ ทุกคลิปนะก็เป็นแบบเนี้ย นักเตะมีตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบตัวในตู้ บางทีได้ติดต่อกันแบบว่า ครั้งนี้ได้ครั้งหน้าได้อีกเนี่ย โอ้โห นี่พี่พี่แกนะนะแกนี่ได้สองมาสองรอบไปแล้วเนี่ยเซบาสเตียน เซบาสเตียนคนขับรถพ่วงปะ เราต้องเตะจุดโทษให้เข้าก่อนครับ ปกติผมจะเตะยิงขวาตั้งแต่เกิดนะ ยิงตรงกลางครับปานินก้า โอ้ยพลาดเลย นี่แหละครับเป็นเรื่องที่ดีครับผม เวลาเรายิงจุดโทษพลาดนะครับ แล้วเราไปเปิดแพ็คนะครับผม มักจะดวงดีนะ ผมก็คิดไปเองนะครับ เราก็ต้องหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผม ให้เราได้เปิดแล้วมีโอกาสมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยนะครับ ถ้าเปิดได้ก็บอกว่าสูตร ถ้าเปิดไม่ได้ก็บอกว่าเพิ่มโอกาส นั่นแน่ ไป เดี๋ยวรู้กัน นั่นไง เพิ่มโอกาส <laughs> เยอร์เกน เอ็กซ์เคเลนเคตเปตดิ เปิดจากข้างนอกครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ห้าแสน จี พี ครับ เปิดเลย Unlock Limited Edition แล้วก็เปิดครับ ปึ๊บ ฮึบ โอ้ ท่าทางจะเงียบเชียบเลยว่ะเฮ้ย มาลองซา เงียบเชียบมาก ไฮลงไฮไลท์ไม่มาไม่ชิวเฉียดเลย และส่วนใหญ่ก็จะได้แบบสามดาวสี่ดาว เอาวะ ตั้งใจ อธิษฐาน ดลบันดาล โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรละ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> มันไม่มาสักทีหนึ่งวะ โอ้ยท้อแล้ว เปิดฟรีมีอยู่จริงไหม แพ็คไหนบทจะได้ก็ได้ เอาได้ เอานั่น ดูดิ ได้มาลองทรายอีกแล้วดูดิ ได้การ standard ซ้ำไปซ้ำมาทั้งทั้งนี่มีมีห้าสิบตัว โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> อยากให้แตกสักทีหนึ่งเถอะ สักตัวหนึ่งเถอะไฮไลท์ก็ยังดีอ่ะ ไฮไลท์ก็ยังดีอ่ะ สักทีหนึ่งเถอะ สักทีหนึ่งเถอะ เงียบกิ๊บ กิ๊บจริงๆ ไฮลงไฮไลท์ยังไม่ได้สักตัวเลยนะคนนะ เปิดมาสามปีแล้ว กูเวอร์ไป เอาหน่อยครับพี่ครับพี่ ทุกๆแพ็คที่อยากที่มาเนี่ยนะ ผมก็อยากจะแบบว่า ไปรีไอดีเก็บไว้นะครับ คือบางทีมันก็นานๆจะมีให้เปิด เอ้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ย คาวิชาว่ะ คาวิชา คาวิชานะครับ ได้โปรดนะครับบิสเคอร์เลอร์ ได้โปรดนะครับบิสเคอร์เลอร์เบอร์เจ็ดคาวิชาชาวาและชชเคเลีย <laughs> เอาดิ โอ้โห เงียบไปนานมาทีนี้ก็ตื่นเลยทุกคนเอ้ย ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาฟาดโอ้โหขาจริงสวยทุกคนเอ้ยมีฟันเฟืองอะไรโอ้โห โคตรสวย <laughs> สวยๆสวยๆดูดิ ภูมิใจจังเลย เอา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 ทุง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 เอาล่ะ <laughs> เอาดิ ขออนุญาตลงทีมนิดนึงเด้ขอลองนิดนึงนะขอใส่ทีมนิดนึงนะครับผม โอ้โหนึกว่าโอ้เงียบมานานครับเฮ้ย และเป็นไอดีเดียวกับที่ได้ดูเอครั้งก่อนดูทุกคนเอ้ยดู <laughs> เฮ้ยไอดีนี้จะเป็น lucky สองวะวะดูดิมีทั้งเมสซี่ด้วยนะเมสซี่ big time นะครับแล้วก็ดูเอแล้วได้คาวิชามาอีกตัวหนึ่งครับเอายืนฝั่งซ้ายดีกว่าเอเอาดิ <laughs> เฮ้ย lucky สองปะเนี่ยเฮ้ยดวงดีว่ะดีนี่ดวงดีว่ะโอ้ยเอา up ไปก่อน auto ไปก่อนนะครับปั๊บรู้สึกว่าจะไปร้อยห้านะครับคิวิชาเนี่ยปึ๊บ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 อ่ายังไม่ได้ใส่ booster นะครับเดี๋ยวให้ดูค่าพลังก่อน Prolific Winger โอ้โหพิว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 เมื่อก่อนมันมีอยู่ร่างหนึ่งอะที่เล่นแบบพิวพิวเลยนะครับผมครองบอลอย่างเนียนเลยแต่ตอนนี้gameplay มันก็ไม่ได้มาต้องมาเลี้ยงล็อกอะไรอย่างนั้น Kicking Power ดันเก้าสิบได้ด้วยเด็กทุกคนเอ้ยโอ้โหแจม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 ลูกโค้งโอ้โหลูกโค้งลูกโค้งก็จบสกอร์อาจจะน้อยไปเพราะวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเพิ่ม finishing ไม่รู้ว่าจะดันเก้าสิบได้เปล่านะสวยๆบิสเคอร์เลอร์นะครับและ booster shooting นี่ไงแจมเลยโอ้โห และไอดีนี้นี่ดูดิโอ้สามตัวที่เปิดได้ ดูเอเมสซี่แล้วมาคาวิชาอีกตัวหนึ่งโอ้โห สวยๆแต่ยังไม่จบยังไม่จบเราต้องไปต่อครับเอาอีกฮะโลภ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  เอาต่อครับเอาต่อครับขออีกตัวได้หรือเปล่า <laughs> เออเหลิงเหลิงเหลิงขอฮาคิมี่อีกตัวนึงได้ป่ะเดี๋ยวมีไอดีที่ทำ full ปารีสไปนะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้ตัวปารีสไหมนะฮะเออขออีกตัวนึงได้หรือเปล่าเบิ้ลเลยสองทีติด เว้นวรรคนิดนึงเว้นวรรคนิดนึงนะครับฮวังฮีชาน ขออีกตัวนึงนะครับขออีกตัวนึงนะครับ จะสวยงามมากอ่ะถ้าคลิปหนึ่งได้ประมาณสามตัวนะครับโอ้โหโลภโลภมากอีกแล้ว นึกถึงใบหน้านึกถึงสีหน้าตอนที่เปิดไม่ได้เดียวะบนอยู่นั่นแหละเออใช่ปะเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาครับขออีกตัวหนึ่งชิวๆเพียงตุ้มแหมไม่มาว่ะ เว้นวรรคนิดนึงเว้นวรรคนิดนึง จะบอกว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่ทำ full ปารีสไว้นะครับนี่แต่ก็ยังไม่มีตัว Show Time หรือ Big Time เลยนะครับของปารีสนะครับผมช่วงนี้ก็มีตัวพิเศษ Big Time Show Time ของปารีสออกมาเพียบๆเลยนะครับผมว่าหลายคนเนี่ยทำ full ปารีสกันเพิ่มนะครับผมเนาะจะเป็นกำลังใจครับถ้าเกิดว่าได้ Show Time หรือ Big Time นะครับผมใน ไอ ดี นี้นะครับผมฮาคิมี่หรือคาวิชาดีนะฮาคิมี่หรือคาวิชาดีนะเฮ้ยสีแบบนี้สีหลอกลวงนี่เองโอ้โห แม่ จะว่าไปใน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 นี้มีมีการ์ด มีมีไฮไลท์ของปารีสปะ ไฮไลท์ของปารีสไม่มีนะครับผมไม่มีว่ะ เอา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 เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของทุกๆท่านนะครับผมขออีกสักตัวหนึ่งเถอะ จะได้รู้ว่ามือทองสำหรับรอบนี้ ไม่มาหรอ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกอีก ขออีกสักทีนะครับให้ชื่นใจนะฮะ ให้ชื่นใจนะครับกดค้างไว้ปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊กไป ฮาคิมิ ยากว่ะจะมาอีกสักตัวไหมเนาะ เหลืออีกประมาณสัก ห้าหก ทีนะครับผมไม่รู้จะมาอีกสักรอบหนึ่งไหมนะ ขออีกสักรอบหนึ่งได้ปะให้ให้เฮอีกสักรอบหนึ่งดิแหม Big Time ก็ว่าสุดแล้วนะครับผมแต่ถ้ามาอีกรอบหนึ่งน่าจะสุดกว่านะครับ เฟร์นันเดส เอานะโว้ยสักทีหนึ่งเด้ ใกล้เข้าสู่ไอดีสำคัญสำคัญแล้วนะครับผมมา อีกสักทีหนึ่งเด้ตุ้ม แล้วไฮไลท์ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะเนี่ย เออถ้าเกิดไม่ได้คาวิช่ามานี่คือแบบไม่รู้จะพูดไงแล้ว ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมต่อจากนี้ไปมันก็จะเป็นพวก ไอ ดี ที่เอ่อผมเล่นแบบ มี challenge challenge นะครับผมเนาะขอหน่อยครับผมเอ้าคลังเต็มอีกเพิ่มเข้าไป เพิ่มความจุเข้าไป ไป ขอหน่อยนะอีกทีหนึ่งดิ เงียบกริบเลยว่ะไฮไลท์ไม่มาจักตัว เน้นๆนะครับอันนี้เน้นๆนะเบคแคมเบคแคมเน้นๆนะครับขอเน้นๆนะครับผมโอ้โห ไอดีนี่เน้นๆนี่ไม่ได้ แมทเลนนาย ถ้า ไอ ดี นี้ได้มานะฮาเลยนะครับเพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่ ก็ตั้งใจเล่นเหมือนกันนะครับผมแต่ยังไม่บอกว่า ไอ ดี ไหน ขอให้ได้ก่อนเถอะ หรือว่าจะไม่ได้วะได้ตัวเดียวเน่งๆเลยนะเออจังๆครั้งหนึ่งอ่ะ เฮ้ยได้ไฮไลท์ได้ไฮไลท์เออ ได้ไฮไลท์มาตัวหนึ่งนะครับผม ไลอันเชอร์กี้ เอาหน่อยครับอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง นะไม่งั้นมันจะเงียบเกินแบบ แม่ สงสัยได้ตัวเดียวแน่เลยครับทุกคนแต่ก็ยังไม่หมดนะ <laughs> ยังมีอีกหน่อยนึง รูมินิเก้ ไอ ดี รูมินิเก้ครับขอ Showtime เพิ่มหน่อยโอ้โห เหลืออีกแค่สองครั้งเนาะสองสามครั้งนะครับหมดละ ขออีกทีหนึ่งเถอะ <laughs> อีกทีหนึ่งนะฮะ นะครับนะครับได้โปรดเถอะครับผมให้เฮอีกสักรอบหนึ่งเถอะ น่าจะเหลืออีกสองครั้งนะครับผม <laughs> หมดจริงๆแล้วครั้งนี้หมดจริงๆแล้วลีออนเบลลี่เมื่อก่อนเก่งมากนะเนี่ยบอลทองสมัยบอลทองอ่ะ เหลืออีกสองครั้งนะครับทิ้งท้ายทิ้งทวนนะครับขออีกสักตัวหนึ่งเถอะขอให้ได้เฮอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม ไม่เฮว่ะ เฮ้ยได้ไฮไลท์เพิ่มอีกหนึ่งตัวได้ตัวเดิม <laughs> ไป ไอ ดี สุดท้ายครับผมหมดแล้ว ไอ ดี สุดท้ายครับผมท้ายสุดนะครับผมดูซิว่าจะหมู่หรือจ่านะครับผม ขอแถมสักตัวหนึ่งนะ ได้โปรดเถอะครับผม มันจะได้จบสวยๆหน่อยนะครับผมจบแบบบริบูรณ์ happy ending นะครับด้วยความเฮฮา นะครับขอตัวหนึ่งเถอะ Showtime ก็ได้ผู้แตกหน่อยครับผม เงียบกริบปึ๊บเออไม่เป็นไรครับก็อย่างน้อยๆได้ Big Time ควิชามาตัวหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าสมหวังดังปรารถนาแล้วนะครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะเออประมาณนี้ครับแพ็คนี้เปิดฟรีกันเป็นยังไงบ้างครับผมใครเล่นหนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม ไอ ดี สี่ ไอ ดี ห้า ไอ ดี สิบ ไอ ดี ยี่สิบ ไอ ดี แปดร้อย ไอ ดี นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ได้ไปกี่ตัวนะครับโอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดแพ็คแล้วก็สนุกกับการเล่นเกมนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ